สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้คุณทำอะไรครับ
ครับสวัสดีครับ นี่เราก็จะมาระบายสีกับน้องพีกันนะครับ
อืมฮึ อืมฮึ น้องพีระบายรูปอะไรครับวาดรูปอะไรครับ
น้องพีระบายรูปแล้วครับ คุณพี
น้องพีครับ พัชรพลครับ คุณวาดรูปอะไรครับเนี่ยคุณนั่งทับนี่ครับ นี่อ่ะอ่ะ วาดได้กอไก่ ขอ ไข่ ขอ ขวดกอ ควายคอคนอ่ะคอระฆัง งอ จอ จัน จัน จันเออจอจัน จัน เออโอ้ดูท่านั่งดิครับเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะครับ
นั่งพับเพียบครับนั่งพับเพียบ
นั่งพับเพียบเรียบร้อยมากเลยนะครับ A B C A B C ดูเขาพยายามปิดฝา งับปากด้วยครับพัชรพลคุณงับปากด้วยนะครับ <laughs> น้ำลายคุณเหยครับ